โอเคครับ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 ครรับครับครัครับครครับครับ ถ้าใครจะทำให้สวยแล้วไปโดนกูคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมคุณู้ชม action มันหลอกเราได้แบี้ันไม่ตลกเลยนะครับกู k i l เอวุ้น kill เอวุ้น ah ah เฮ้ยเอวุ้เอวเอวอัสติครับ อสุคเป็นคนฆ่าปู่จริงเหรอครับใม่ครับอเคเื่อก็นี่เลยกาเหนื่อยเนกันเมื่อกี้าสลิงเป็นไงบ้างคะนี่เราเรียกสลิงเราสูงไหมสูงไหมเมื่อกี้สูงครับได้เลยชิวชิวเลยใช่ไหมเมื่อกี้ใช้มือโหดแล้วนะไม่ได้ใช้ใช้ถ่าย นีแบบว่ามีบทบาทอะไรกันบ้างคะยืนยืนครับยืนแล้วรีแอคคุณมีขาไม่ได้ค่ะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเราพูดตรงว่าเรายังไม่ถ่ายเข้าไปเทคพาร์ะไรยนะเพราะว่าเป็นขาดปัญหาของกระกูลเขาเราด้วแต่ยืนทำหน้าทำตาแต่แผนทั้งหมดนี้ทำได้ยังไงทำได้ยังไงทำไได้ยังไงทำเสร็จถามว่าอันวไข่ยัง เขาซอมเล่นเต็มเลยเล่นเต็มแต่ว่ากล้องไม่จับหน้าไม่ใช่จับหน้าแต่ว่าเขาไม่ได้เอ้ามาซ้อมแต่ไม่รู้